ลงแดงนะครับลงแดงเต้นแดงครับรอบนี้าโอสามได้สองครับรอ่ะสามหกได้สองอยู่ครับได้เก 9, ้าันกว่าครับเราีวนสีพันเนะครับเด็สีพันเก้านะครับลงแดงนะครับ แดงนะครับสามหกอกห้ามีห้าสามหกก็ได้หกร้อยถ้าออกแดงรอบนี้มีโอกาสอาจจะได้มีกำไรนะครับออกแดงครับแดงครับสามหกสามหกห้าที่เดิมสามหกสามหกเก้า โอ้เก้าเดียสามร้อยครับเข้าเดียสามร้อยก็หมื่นเจ็ดนะครับต้นนี้เด็ดห้าพันสามนะครับเด็ดห้าพันสามนะครับเนี่ยสามหกยี่ห้าสองห้าเล่นแดงเหมือนเดิมครับแดงครับ, 500, รบขอให้แดงนะครับ แดงก่อนครับแดงก่อนครับสามหกห้าสามหกห้าสามหกสามสองสิบห้าจบครับสิบห้าจบนะครับเริ่มหมื่นสองครับ